สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมในห้อง Zoom และท่านผู้ชมผ่าน Facebook Live ทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานซีรีส์สัมมนาของเรา CMMU Talk Building Resilience in Time of Change เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลหรือ CMMU ของเรานะคะ วันนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปรารถนาปุณณกิติเกษม ขอทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นซีรีส์อันแรกของเรานะคะ ที่เราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ จากคุณณัฐวุฒิอมรวิวัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่ร่วมจากบริษัท True Corporation ซึ่งคุณณัฐวุฒิเนี่ยเป็น ผู้ดูแลธุรกิจ นะคะ กลุ่มดิจิทัลทั้งหมดในเครือ True เลยนะคะ แล้วก็คุณณัฐวุฒิเนี่ยจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเราค่ะ ในเรื่องของการสร้างแล้วก็การขับเคลื่อนนวัตกรรมให้เกิดขึ้นได้ และทำให้สำเร็จได้ในองค์กรไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่หรือว่ากลางและขนาดเล็ก
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ดีค่ะ ค่ะ คุณณัฐวุฒิคะ หลายคนคงพูดว่านวัตกรรมเนี่ยคืออาวุธที่องค์กรสร้างเอาไว้สู้กับคู่แข่ง ในมุมมองของคุณณัฐวุฒิ คุณณัฐวุฒิมองว่านวัตกรรมคืออะไรคะ แล้วองค์กรเนี่ยต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะสร้างนวัตกรรมให้เกิดขึ้นได้ในองค์กรคะ อันนี้ขอถามทั้งในมุมมองขององค์กรที่มีขนาดใหญ่อย่าง Big Corporation ต่างๆ แล้วก็องค์กรขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กอย่าง สตาร์ทอัพ ต่างๆด้วยค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องต้องขอขอบคุณทาง CMMU นะครับที่ที่ให้เกียรติเชิญมานะครับผมผมถือว่าผมมาแชร์ประสบการณ์ที่เจอมากับตัวแล้วกันนะครับ นวัตกรรมคืออะไรผมผมคิดว่านวัตกรรมเนี่ย มีทั้งที่เป็นเทคโนโลยีส่วนใหญ่จะเป็นเทคโนโลยีแต่ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเทคโนโลยีเสมอไป นะครับเรามองได้ทั้ง Service Product ใหม่ๆแต่ที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆที่เกิดได้เกือบทุกวันทุกวันทุกเวลาเลยก็คือกระบวนการขั้นตอนต่างๆ process นะครับที่เราใช้ในการทำทุกอย่างแหละไม่ว่าจะเป็นการสร้างหรือเป็นการแอดมินเป็นการ operate นะครับสิ่งเหล่านี้ผมว่านวัตกรรมเกิดขึ้นได้ทั้งหมดแล้วก็อีกอันหนึ่งผมคิดว่านวัตกรรมอาจจะ define เอาไว้ว่าเป็นสิ่งที่ทำแล้ว มีผลโดยตรงคือมีประโยชน์โดยตรงกับ ลูกค้าหรือกับสังคม ให้เห็นผลได้ด้วย คือไม่ใช่แค่เป็นเหมือนกับ something ที่แบบ nice to have หรือ proof of concept อย่างเดียวแต่ว่ามันควรจะ yield แบบ result จริงๆมี impact จริงๆ
ค่ะ แล้วทำยังไงให้เกิดนวัตกรรมขึ้นได้ในองค์กรนะคะ หรือทำยังไงให้เราสร้างนวัตกรรมได้ในองค์กรคะอาจารย์
ในฐานะ management เนี่ยเราควรจะสร้าง setting ขององค์กร ให้ได้ก่อน นะครับองค์คือไม่ใช่ว่าทุกคนเราจะต้องเป็นนักที่สร้างอย่างเดียว แต่ถ้าเราเป็น management เราควรจะสร้าง setting สร้าง environment ให้ คนในใน setting เนี้ยทำนวัตกรรมให้ออกมาให้ได้ ดีที่สุดง่ายที่สุดนะครับผลักดันให้ได้ออกมาให้ให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเริ่มแรกเลยต้องขอเรียนว่าต้อง get the right man นะครับ on our train ก่อนนะ คือเอาคนขึ้นมาขบวนรถไฟที่เราจะวิ่งไปอ่ะให้ให้ถูกคนก่อน นะครับที่ต้องผมคิดว่าต้องเป็นคนที่มีความ curious ที่จะแก้ปัญหา นะครับหรือเห็นสิ่งที่ดูเหมือนไม่ได้มีปัญหา แต่เขากลับเห็นว่าเฮ้ย เราทำให้อะไรดีขึ้นได้อีกสองเนี่ยผมคิดว่า management ในองค์กรสำคัญ คือ set vision set set setting emphasize ในองค์กรว่าเราต้องการสร้างนวัตกรรมอันนี้สำคัญ นะครับถ้า top management หรือหรือ top and high higher management เนี่ยไม่ support นวัตกรรมซะแล้วเนี่ยต่อให้ทีมพยายามจะสร้างนวัตกรรมก็ยาก ถัดมาก็คือรับฟังลูกค้าเยอะๆนะครับ ที่สำคัญหลังจากนั้นก็คือว่าต้องให้ freedom ในการ สร้าง prototype อันแรกขึ้นมานะครับองค์กรที่อาจจะ rigid มากสร้าง prototype ไม่ได้เลยแบบ strict มากนะครับทุกอย่างต้อง follow process หรือต้องมีกระบวนการขออนุญาตที่แบบรัดกุมมากอย่างเงี้ยโอกาสสร้างนวัตกรรมใหม่ๆโอกาสลองเนี่ย ก็ก็อาจจะยากนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องสร้าง prototype ให้ได้เร็วและง่าย
อันนี้อาจารย์พูดถึงมุมมองของเอ่อ Big Corporation ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็น Startup ล่ะคะ
จริงๆเอ่อ type ของคน เอ่อ ก็คงคล้ายๆกัน แต่ว่าโดย nature ครับคนที่ กล้าที่จะมาเป็นสตาร์ทอัพอ่ะส่วนใหญ่จะมี เอ่อความความอยากแก้ปัญหาให้อะไรสักอย่างหนึ่ง คือองค์กรก็มีนะแต่ความยากขององค์กรคือมันมีหลายโจทย์ คือชีวิตมัน complicate กว่าเยอะพอสมควร คือเรา carry หลายโจทย์มาก แต่สตาร์ทอัพเนี่ยมีความง่ายตรงที่เขาเขาเขาอยากจะมาแก้โจทย์เรื่องหนึ่ง แล้วเป็นการรวมตัวของคนกลุ่มไม่ได้ใหญ่มาก ที่ไม่ได้มีเสียงติติงเรื่องนั้นเรื่องนี้มากเกินไปมันทำให้เขาค่อนข้างมีมี straight forward แบบ goal นะครับแล้วก็ อาจจะรู้จักกันมาก่อนด้วยเป็น co-founder อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยค่อนข้างมีมีมีโจทย์ที่ชัดเจน
จะถามอาจารย์ถึงเหมือนกับว่าถ้าจะต้องมีกุญแจดอกสำคัญเหมือนแบบเป็นเคล็ดลับเป็นกุญแจที่สำคัญที่สามารถไขกรึกแล้วบอกได้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการขับเคลื่อน innovation ให้เกิดขึ้นได้ในองค์กร อาจารย์มองว่าอะไรคือกุญแจดอกนั้นคะอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนนวัตกรรมในองค์กรคะ
ผมผมว่าอันแรกเลยคือความกล้าเสี่ยง ความกล้าเสี่ยงของคนทุกระดับตั้งแต่ระดับสูงสุดยันยันระดับล่างสุดเพราะฉะนั้นแต่องค์กรจะกล้าเสี่ยงได้เอ่อคนจะกล้าเสี่ยงได้เนี่ย การการเน้นย้ำเรื่องนี้ต้องต้องทำ ฉะนั้นผู้บริหารต้อง ให้ทั้งองค์กรเนี่ยรับรู้ถึงความกล้าเนี่ย นะครับและ empower ด้วยนะฮะแต่ว่าความกล้าเสี่ยงสำคัญที่สุด สองเนี่ยผมผมคิดว่า ไอเดียใหม่ต้องให้ต้องเกิดให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนหนึ่งผมคิดว่าต้อง ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยต้องสัมผัสลูกค้า เอง นะครับ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่สตาร์ทอัพทำตลอดเวลา เพราะเขาไม่ได้มี layer อะไรมากมาย ถ้าองค์กรต้องการจะ innovate ให้ได้เนี่ย ผมว่าผู้บริหารระดับสูงต้องสัมผัสลูกค้าเอง นะครับ และแน่นอนในระดับทุกระดับลงมาก็ต้องสัมผัสลูกค้าเองด้วยเช่นกันอยู่แล้ว
ประเด็นถัดไป ได้ยินหลายคนพูดถึงคำว่า Digital Transformation เป็นเยอะมากเลยนะคะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อาจารย์มองว่า Digital Transformation เนี่ยคืออะไรคะ
อืม ผมผมคิดว่ามองมองเป็นสองมุมแล้วกันฮะคือการนำดิจิทัลมามาช่วย transform องค์กรเราอะนะฮะ นะครับ หรือ หรือทำให้ สิ่งต่างๆในองค์กรเราเป็นดิจิทัลมากขึ้น คือผมว่ามันมันมันมองได้จากทั้งสองมุม ผมผมเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า ถ้าถ้าเราทำให้ service ของเราอ่ะกลายเป็นออนไลน์เฉยๆเนี่ย ผมคิดว่ามันยังไม่ยังไม่เรียกว่า digital transformation นะครับ สมมติว่าเรา เราบอกว่าเรากลายเป็นอีคอมเมิร์ซละ นะครับ เราเอาของไปขายบนเว็บไซต์อย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันเป็นการแค่ไปใช้ประโยชน์ของ Channel ที่เป็นดิจิทัลเฉยๆ ครับ คราวนี้ในในในตัวอย่างเดียวกัน จะไปถึงขั้นไหนที่ผมว่าน่าจะถือได้ว่าเป็น Digital Transformation คือถ้าเราเริ่มเอาไปขายในออนไลน์แล้วเนี่ย Data Behavior ของลูกค้าที่ซื้อของจากเราอะครับ เราเอา Data เหล่านั้นนะกลับมาหาเป็น Insight หาเป็น Analytics ว่าเราสามารถจะทำให้ Service ที่เราให้อะดีขึ้นได้อีกไหม
แล้วองค์กรจะนำ Digital Transformation เนี่ยมาช่วยในการขับเคลื่อน Innovation ในองค์กรได้ยังไงบ้างอะคะ
เอ่อผมคิดว่า เอาทำยังไงให้เอา Digital Transformation มาช่วยขับเคลื่อนเนี่ย อย่างอย่างอันแรกสุดเลยก็คืออย่างที่บอกนะฮะ เอา Data ให้มันซึมซาบกลับเข้ามาในองค์กรเราให้มากที่สุด ทีนั้นคนเนี่ยควรจะ work on on data นะครับ คือจะต้อง เน้น individualization คือ target ให้ชัดขึ้นนะครับ ต้องให้องค์กรเอ่อคนเนี่ยรับรู้ เอ่อไหนๆเราเป็นโลกดิจิทัลแล้วอะเราสามารถให้คน เกือบจะทั่วองค์กรเนี่ย รับรู้ข้อมูลของ ลูกค้าหรือข้อมูลทางธุรกิจได้ง่ายขึ้น จนทุกคนก็เหมือนกับอยู่ใน อยู่ในอยู่ในเฟสเดียวกันอยู่ใน knowledge พอๆกัน นะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้ innovation เกิด เรื่องหนึ่งพอเป็นโลกดิจิทัลเนี่ย innovation เกิดอาจจะง่ายขึ้นเพราะว่าเรา launch ของออกไปเนี่ย เราสามารถ adapt หลังจากนั้นได้ ดูอย่าง Tesla สิฮะ launch รถออกไป Tesla เป็นคนแรก ซึ่งก็จริงๆก็หลายผ่านมาหลายสักพักหนึ่งหลายปีแล้วนะฮะ ที่สามารถอัปเกรดรถตัวเองได้ over the air ก็คือหมายว่าผ่านอากาศเข้าไปอัปเดตซอฟต์แวร์ให้รถตัวเองเลย เป็น way of thinking แบบใหม่ นะครับ ซึ่งมาจากโลกซอฟต์แวร์ถูกไหมฮะ แต่พอมาเป็นโลกฮาร์ดแวร์อย่างรถยนต์เนี่ย ก็ยังอุตส่าห์เอา เอาสิ่งเหล่านี้สามารถมา apply ได้เลย
แล้วในมุมของพนักงานที่เราทำงานในองค์กรเนี่ยค่ะ เราควรที่จะต้องเตรียมตัวอย่างไร เพื่อที่จะได้ก้าวทันกับโลกยุคดิจิทัลที่จะ transform กันอย่างรวดเร็ว หรือว่าในโลกยุคที่เราพยายามที่จะขับเคลื่อนนะคะ โดย สร้างให้เกิด innovation ในองค์กร เขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าต้องต้องมี open mindset แรกนะฮะคือคือพร้อมรับฟังไอเดียของคนอื่นที่แตกต่าง นะครับเราเราถึงจะ จริงๆ หลายๆ innovation เกิดจากการที่เราเราฟังไอเดียใหม่ๆ ที่เราไม่คุ้นเคยเลยอะฮะ แล้วเราก็เลยมาคิดว่าเออเฮ้ยสิ่งเหล่านี้จริงๆ มันแก้ได้ด้วยเรื่องนี้นะ เอาคนที่แตกต่างมาเจอกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่า mindset ต้องต้องมาก่อนคือ open เอ่อสองเนี่ย ต้องต้องเรียนรู้ skill ใหม่ๆตลอดนะครับ แล้วก็สามเนี่ย ต้องมี empathy อะฮะ คือต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา เอาใจลูกค้ามาใส่ใจเราไปสังเกตสังกา แล้วก็เอามาปรับเปลี่ยน อันนี้คือผมคิดว่าน่าจะเป็น mindset ที่ที่ช่วยเตรียมเราให้กับโลก innovation ได้คือ secret นี่มัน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 พูดที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง innovation นะ แต่ว่า ถ้าเรา believe ใน something enough อะ วันหนึ่งมันสามารถจะเกิดได้ มันคือพลังพลังของความโฟกัสอะ ผมว่า innovation ก็คล้ายๆกัน ถ้าเราทำไปแล้วเราเรา เราเราไม่รอให้ opportunity มันเกิดเองแต่ว่าเราวันที่ opportunity เกิดคือวันที่เราทำมาเยอะแล้ว แล้วมันมาในถึงจุดที่เราพร้อมอยู่แล้วอะนะครับ อันนี้ก็เกิดได้
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณณัฐวุฒิ อมรวิวัฒน์นะคะ ที่สละเวลาเป็นอย่างสูงมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้เราฟัง แล้วก็ขอบพระคุณนะคะ พี่ๆนะคะ ทุกท่านในห้องซูม แล้วก็ขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมผ่านผ่านทาง Facebook Live จากทางบ้าน ไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่านะคะ ของ ซี เอ็ม ยู ศิษย์ปัจจุบัน ซี เอ็ม ยู หรือว่า ผู้ชมท่านอื่นๆนะคะ ที่ให้ความสนใจกับเซสชั่นของเราในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงและสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ